สวัสดีวัยรุ่น วันนี้ จูนรถไปเที่ยวไปภาคอีสานวันนี้วันอาทิตย์ที่ 26 ธันวาคม 2564 เลยคริสต์มาสอีฟมาเมื่อคืนวันนี้เราอยู่กันที่นี่แล้ว อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร วันนี้มีนัดจูนรถลูกค้าที่นี่1คันสกลนคร จะเป็นจังไหนจะจูนได้ไหมไม่รู้แต่เดี๋ยวเราไปเที่ยวไปหาอะไรกินกันก่อนที่นี่สว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ไปเดี๋ยวเราไป จูนรถกันอีกสักคันหนึ่งหาค่ากาแฟหาค่าน้ำมันเที่ยวกันต่อไปนะจ๊ะวัยรุ่น เดี๋ยวมาดูของเดิมก่อนที่เราจะจูนแก้ของเดิมเป็นไง
100ขึ้นอ่ะถึงจะละเอียดครับมันเบาไม่ได้60นี่รู้เรื่องเลย
มันเป็นไง
มันตึ๊ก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 มันจะดับไงไม่ดับไงครับ มันไม่เสถียรอ่ะเพราะว่าน่าจะน้องมันเอาไปจูน
หาจูนที่ไหนมาครับ
จูนอยู่ศูนย์พัทยา นั่นน้องมันทำว่าแต่มันขี่เร็วมันไม่มีปัญหาครับขี่100ขึ้นสบายเลยครับ แต่เวลาเบาอ่ะ60นี่มันจะแบบนั่นอ่ะ
ได้ จัดไป จัดไป
เพราะเราไม่ขี่เร็วอยู่แล้วนะนั่นขี่เร็วมันก็เลย
กลุ่มนั้นก็ขับเร็วแล้ว
ขับเร็วนะครับงานครับ
จัดไป
จูนพัทยาแล้วก็จูน AS
ตอนนี้ ก็ตั้งว่ามันไปอยู่ 3 กว่า 4 กว่า นะตอนนี้ของเดิมนะนี่ของเดิม น้ำมันจ่ายอยู่3 กว่า 3 กว่า หน้าหลัง ไปโอเคอยู่ ไปโอเคแต่น้ำมันหนาไป
แล้วน้ำมันมันจะย้อนออกกองด้วยครับจ่า
ใช่ไฟโอเคอยู่แต่น้ำมันหนาไป
ครับเพราะมันย้อนออกกอง
พอน้ำมันหนาไปควันจะดำ บอกเลยควันจะดำ
แล้วมันก็จะน้ำมันก็จะย้อนออกกอง ครับ
ไม่มันหนาไปไง
ใช่ครับ ย้อนออกกอง
โอเคเรื่องไฟมันจุดระเบิดเท่านี้ แต่น้ำมันที่เขาให้มาเท่านี้พอเวลาที่มันจุดระเบิดอ่ะปุ้มไฟมันจุดแค่นี้เอง
ครับ
น้ำมันมันก็เหลือนิดนึงมันก็จะรู้สึกว่ามัน
ครับ
ใช่
ครับ เหมือนรถจะพังแหล่ไม่พังแหล่มันจะแบบ
ไม่ถ้าเขาปรับไฟอ่ะให้เท่ากับน้ำมันอ่ะ มันก็จะวิ่ง
เสถียรใช่ไหมครับเสถียร
ดีขึ้น ใช่แต่ทีเนี้ยมันน้ำมันเขามันหนาไป
ครับ
ปรับไฟให้เท่ากับน้ำมันก็มันก็ไม่มีประโยชน์กับรถคันนี้
ครับต้องขุดขึ้นให้มันสุดแล้วก็ค่อยไปจูนให้มัน smooth ขึ้นมา
ใช่ต้องทำให้มัน balance ที่สุดอ่ะ
ครับ โอเคตอบโจทย์เลยไหมครับ
อันนี้น้ำมัน หน้าหลังหนีกันไม่เกินจุด5เป๊ะๆเลย
108มันรักมันหลดเป็นนั่นเป็นนี่เป็นตอนนั้นตอนนี้นะครับเป็นตอนนี้ตอนนี้
ไป
กระยาผมว่ายังเคยเจอเองนะครับเป็นว่าเป็นว่าครับ
ไปหน้าหลังก็เท่ากัน โอทู หน้าโอทู โอทูหน้าโอทูหลังก็ไม่หนีกันโอ้สามอย่าง balance เนี่ยจบแล้ว อันนี้ เรียบร้อยให้เรียบร้อยแล้วจากที่ดูกราฟด้วยกัน
ครับ
พี่ไปลอง พยายามลองให้หมดให้ได้ทุกเกียร์ซัดไปเลยออกตัวไปเลย1ไป1ได้เท่าไหร่สับเกียร์2เวลาช่วงสับเกียร์ดูห้อยไม่ห้อย อาการห้อยคืออะไรก็คือเวลาออกตัวไปปุ๊บถ้าสับเกียร์ห้อยมันจะปุ๊บปุ๊บพอสับเกียร์มันจะแบบห้อยมานิดนึงปุ๊บปุ๊บ อันนั้นถามว่าจูนแรงได้ไหมได้แต่ถ้าสับเกียร์แล้วมันยังห้อยอยู่อ่ะมันเหมือนกับ อัตราน้ำมันไฟช่วงสับเกียร์ นิดนึงแต่ถ้าสับเกียร์แล้วไม่ห้อยก็คือปูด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  อันนั้นมันจะบิดติดมือขี่มัน smooth เลยแล้วก็เวลาสับเกียร์แล้วถ้ามันไม่ห้อย ปุ๊บสับเกียร์กระแทกคันเร่งส่งปอดวูบรอ ไหมหรือติดมือไปต่อพยายามลองให้หมดทุกเกียร์ให้ได้เพราะเราไม่อยู่ใกล้กัน
ครับ ครับ
มีอะไรก็จะได้ปรับปรุงแก้ไขได้เลย
ครับโอเคครับ
พอขากลับปุ๊บขาไปพี่ลองหมดเลย5เกียร์ให้หมดเลยดูว่า มันได้จากเดิมแค่ไหน
ครับ
พอขากลับพี่ก็ลองขี่ในแบบฉบับของตัวเอง
ครับ
ว่าขี่เหมือนเดิมปกติแล้วมัน เปลี่ยนแปลงไหม ไปลองเลยครับเอาให้หมดปลอกเลย คันนี้48 49สีส้มพิเศษ ที่นี่ อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร เดี๋ยวใส่ฝาข้างก่อนเดี๋ยวให้ พี่เจ้าของไปลอง โน่นหมวกเต็มใบมาแล้วโน่น ตอนนี้ท่อ TBR ท่อ TBR 2 ออก 1ท่อ TBR ปลายเฉียง ปากบานปลายเฉียงด้วย จูนแก้ใหม่แล้วจะเป็นไงไม่รู้ คนที่จะรู้ที่จะบอกผมได้ก็คือเจ้าของเท่านั้น
คนละเรื่องเลยจ้ะครับ เจอแล้ว
ไปลองมาจูนใหม่แล้วไปลองมาเป็นจังไง ถอดหมวกก่อนก็ได้พี่ถอดหมวกก็ได้
โอเคผ่านเลยครับผ่านเลย
มันผ่านยังไงอ่ะมัน
ก็เบาเบาได้เบาสบายเลย ขนาด วิ่งเกียร์ห้าน่ะก็ยังเบา
ออกตัวไปเป็นไง
มีนั่นอยู่มีตดอยู่นิดหน่อย
ใช่ก็ที่ผมบอกทีแรกอาจจะมีนิดนึง
มีตดอยู่นิดหน่อยแต่ว่ารอบมันซัดไปกว่าเดิม
ออกไปออกตัวเกียร์หนึ่งตัดไหม
จะมี
รอบตัดไหม
ไม่ตัด
ไม่ตัดสับเกียร์ห้อยไหม
ไม่ห้อยแต่ว่ามันจะมีแค่มีจังหวะที่ตดนิดนึง
ใช่ก็ที่ผมบอกแหละว่าอาจจะมีนิดนึงใช่แต่มันก็ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่ว่า
ใช่แต่ว่าไอ้นั่น
มันได้ใช่ไหม
ครับ ได้ก็คือตอนนี้เดินเบาสบายแล้วไม่สำลักน้ำมันแล้ว ครับ
แล้วอะไรแล้วอัตราการขี่ต่างจากเดิมมากไหม
ไม่เหนื่อยแล้วขี่ไม่เหนื่อยแล้ว
มันขี่ดีกว่าเดิมไหมเนี่ย
ขี่ดีกว่าเดิมเพราะว่าแต่ก่อนมันเหนื่อยไงเพราะมัน
เห็น
สำลักใช่
รักใช่เพราะมันน้ำมันมันเกินอยู่
ใช่มันทำให้เราเหนื่อยไงครับมันทำให้เราเหนื่อยอันนี้มันขี่แล้วมันได้อย่างที่เราต้องการอ่ะเบาก็สบายเบาก็ไปเรื่อยๆแรงก็ปื๊ดอย่างเงี้ยครับ
แล้วเวลาสับเกียร์มีห้อยไหม
ไม่มีแต่มีแต่แค่ตดไม่มีห้อย
ไม่มี สับเกียร์ไม่ห้อยก็แค่คันเร่งส่ง
อ่า
มีวอดวูบรอ
ไม่มี
ใส่ต่อเลย
ครับก็มีแต่ผมลากไอ้เกียร์หนึ่งดูมันแค่ลากไปใช่ไหมมีไอ้นั่นอยู่
ถ้าตอนสับเกียร์ตอนที่มันตัดใช่ไหมแต่ถ้าพี่สับเกียร์ตอนที่มันกำลังจะตัดอ่ะมันจะไม่มีเลย
ไอ้เกียร์หนึ่งอ่ะลาก นั่นแหละครับเพราะว่า
แต่ถ้าตอนที่มันตัดแล้วอ่ะคือมันช่วงจังหวะที่มันตัด
เข้าใจ
มันก็จะปุ๊บปุ๊บแต่ถ้าพี่จับทางได้ว่าสมมติว่ามันตัดที่
ได้ เข้าใจครับจังหวะมัน ครับ
6,800พี่สับเกียร์สัก6,500 6,600ปุ๊บมันจะไปต่อเลยไปใส่เหมือนม้ากระโดดใส่เลย
ครับ ใช่เข้าใจนะครับ ครับ ครับจังหวะมันครับ แค่นั้น
แล้วมันคิดว่าวิ่งกว่าเดิมไหม
วิ่งนะ เพราะปกติผมไม่ขับถึง106 100สักที
เมื่อกี้พี่ไปถึงเท่าไหร่นะ
106
กี่เกียร์
ก็ซัดเกียร์สี่เกียร์ห้าครับ 106
อ๋อพี่ไปยาวๆเลย
ใช่106จะเข้า
เร็วไหมนานไหม
100 ก็ไม่นานรถเยอะก็เลย
อ๋อ
กลัวตาย เพราะว่ามันลื่นขึ้นไง
แล้วของเดิมอ่ะของเดิม
มันลื่นขึ้นไงครับมันลื่นขึ้นของเดิมมันเหมือนเราขี่แล้วหนักอ่ะ ครับ
ของเดิมมันเป็นจังไดอ่ะมันขี่แล้วมันรู้สึก
มัน เหมือนน้ำมันมันไม่ balance กับไฟอ่ะ ครับ
แล้วพอจูนใหม่แล้ว คิดว่า
ก็ขี่สบายครับ
ดีขึ้นไหมจบไหม
ดีขึ้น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 
คิดว่าจบไหม
ถ้าไม่กลับมาแล้วแต่ว่าผมว่าตอนนี้จบแล้วเพราะว่ามันเดินเบาได้ไงปกตินี่เดิน40นี่60นี่ไม่ได้เลย
แล้วตอนเนี้ย
เกียร์1ก็ไม่ได้เกียร์2เกียร์3เกียร์5ก็ไม่ได้อันนี้เกียร์5ผมยังขี่60ได้เลย40 60ไม่กึกกักไม่แบบกันน้ำมันแล้ว
โอเค
ครับ
นั่นแหละถ้าปรับให้มัน balance ให้ได้อะมันนิ่งหมดแหละ
ครับ
ปรับแรงอย่างเดียวอะได้ไหมมันได้แต่เวลาขี่แล้วมันไม่ smooth มันก็ไม่สนุก
ใช่มันสนุกมันเหนื่อย
ใช่ใช่นู้นเราไปอัดน้ำมันเพื่อที่จะให้มันแรง
มันเหนื่อย ใช่ มันเหนื่อย
พอเวลารอบปลายมันแรงแรงจริงแต่เวลารอบต่ำ
ใช่ครับ
มันจะขี่
ลำบาก
ลำบากเลยครับเนี่ย
โค้งเนี่ยถ้าคนที่ไม่ชินอ่ะโค้งน่ะยิ่งอันตรายมันจะ กึกกึกกึกเหมือนจะดับอ่ะ
ตอนนี้มีไหมเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
ครับ
อาการเดิมหายหมดแล้วแน่นะ
เวลาโค้งเนี่ยถ้าเป็นแต่ก่อนนะถ้าเป็นเบาเนี่ยเวลาเนี่ย มันจะเป็นมันเหมือนน้ำมันมันไม่ลงนั่นอ่ะน้ำมันมัน อั้นครับ
ใช่เพราะที่ผมดูแมปเมื่อกี้ที่อย่างที่ดูกันเนี่ย อัดน้ำมันอย่างเดียว
ครับ
อัดน้ำมันเยอะไป
พอเราชะลอจะต่อตูดรถอีกคันนึงหรือว่าเราจะโค้งเนี่ยเนาะเราผ่อนมันก็ ต้องย้ำคลัตช์คันเร่ง
แล้วตอนนี้ smooth ขึ้นไหม
ไม่มีอาการนั้นแล้วไม่มีอาการแบบสำลักแล้ว
ไม่มีแล้ว
ไม่มีอาการสำลัก
คิดว่าจบไหมเอ่ยน่าจะจบไหม
ออกมา ก็น่าจะจบนะผมว่ามันก็ไม่มีอะไร
แต่แหละเพราะว่าผมไม่ได้ขี่ไงผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยรถพี่จูนมาแล้ว
ครับ
เมื่อก่อนคือมันจูน แบบไหนมาผมก็ไม่รู้เพราะผมไม่เคยขี่
ครับ ครับผม
แล้วพออันนี้พี่ให้ผมมาแก้ให้ใหม่พี่ก็จะรู้ของพี่คนเดียวว่า
ครับ
มัน แตกต่างในทางที่ดีขึ้นหรือเหมือนเดิมหรือแย่ลง
ดีดีดี ดีครับดีเลยแหละ มันรู้สึกว่ามันสนุกขึ้นขี่แล้วครับแล้วมันแบบ มันอัตราอะไรมันเหมาะสมกันแหละต่ำ เบาสูง
อ่า
สำหรับผมนะแต่ว่าสำหรับคนอื่นผมไม่รู้แต่ว่าสำหรับผมมันโอเคละตอนนี้ครับ
ครับ เพราะเรา
ขี่ง่ายขึ้นมันขี่สบายขึ้น
เจ้าของ บอกโอเคเจ้าของบอกจบทุกอย่างจบ
ครับ
เพราะเราจูนให้เจ้าของเขาชอบไม่ได้จูนให้คนอื่นเขาชอบ ใช่ไหมอย่างน้อยคือคนอื่นจะชอบไม่ชอบไม่รู้แต่เจ้าของรถเราต้องทำให้เขาชอบให้ได้ก่อน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะบางทีเราไปให้คนอื่นลองคนอื่นเขาอาจจะชอบอีกแบบนึงเฮ้ยทำไมรถอย่างนี้อย่างนั้นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
เพราะแต่ละคันมันก็ไม่เหมือนกันบางคันท่อ2
ครับ
ออก 2บางคันท่อ2 ออก 2ยิงตรงลงล่างบางคันท่อ2 ออก 1เชิดขึ้นนู่นนี่นั่นไส้มันก็ไม่เหมือนกัน
บางคนก็ว่าเป็นเพราะกองบางคนก็ว่าเป็นเพราะท่อ
อันนี้เนี่ย
นั่นแหละครับ
ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แก้อะไรเลยแก้
ใช่ บางคนก็ ใส่กองนี้เป็นอย่างนี้ใส่ท่อนี้เป็นอย่างนี้ครับ
อันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้มาแก้ท่อไม่ได้มาแก้กองเลยแค่มาแก้แมปจูนใหม่แค่นั้นเอง
ครับ ครับ
เป็นนั้นจบข่าวรู้เรื่อง
ครับผม
ที่นี่สว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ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 ครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยไปหนึ่งคัน